เห็นไหมกูมึงต้องถ่ายตอนเห็นมึง
ไอพรขอบคุณค่ะ
ยังไม่หมดนะ
ไม่เสียงอย่างหงิดลอยอ่ะ
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดเหรออุ้ยเหลือขนมปัง
ใช่ค่ะขนมปังไป
เขาเองไม่ใช่
เฮ้ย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  แต่นี้ทำอร่อยนะ
เฮ้ย จะออกแล้ว
กินเขาง้ออยู่กิน
ผู้สังเกตการณ์คือเราเอง
อย่าให้เห็นปากนะ อย่าให้เห็นปากเดี๋ยวโดนจับไปโรงพยาบาล เดี๋ยวโดนจับไปโรงพยาบาล
น่ารักมากเลย
ค่ะ เอาเองฮ่าฮ่า
Happy birthday โบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ต้องแบบว่า 생일 축하합니다 생일 축하합니다 사랑하는 우리 친구 생일 축하합니다 อ้าวจีจิน 生日快乐 สุดยอดไปเลยรอดไปเลย
กินไหม สิกระชังสิกระ
แล้วเราอ้าปาก
สิกระชังสิกระชัง
ทำไม่ได้